เคยรู้สึกไหมว่า ตัวตนที่เราสร้างและแบกรับนั้น หนักอึ้งเพียงใด เคยหยุดถามหรือไม่ว่า ภายใต้บทบาท ความทรงจำ และความคาดหวังที่เราสวมอยู่ทุกวัน แท้จริงแล้ว มีใครอยู่ข้างใน จะเป็นอย่างไรหากมีกุญแจดอกหนึ่งที่สามารถไขประตูสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้ง ปลดปล่อยเราจากปราการของอัตตา และนำทางเราไปพบกับสภาวะที่โปร่งเบา และเป็นอิสระอย่างแท้จริง ในความเงียบสงัดของการดำรงอยู่ มนุษย์เราต่างถูกขับเคลื่อนด้วยคำถามไร้เสียงที่ก้องกังวานอยู่ภายใน เราคือใคร การเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบนั้น ได้นำพาเราไปสู่การสถาปนาตัวตน อันซับซ้อนและยิ่งใหญ่ขึ้นมา เราคือสถาปนิกและผู้อยู่อาศัยในปราสาทแห่งอัตตานี้ไปพร้อมกัน เราก่ออิฐแต่ละก้อนขึ้นจากเศษเสี้ยวของความทรงจำ ทั้งหอมหวานและขมขื่น ซึ่งบางครั้งก็เลือนรางและบิดเบี้ยวไปตามกาลเวลา เราฉาบปูนเชื่อมประสานมันด้วยบทบาททางสังคมที่เราสวมใส่อย่างแนบเนียน บทบาทของลูก ของพ่อแม่ ของพนักงานผู้ซื่อสัตย์ ของศิลปินผู้เปราะบาง จนบางครั้งเราหลงลืมไปว่า สิ่งที่เราสวมใส่อยู่นั้นเป็นเพียงอาภรณ์ ไม่ใช่เนื้อแท้ของร่างกาย จากนั้นเราก็ประดับประดาผนังปราสาทด้วยคำชื่นชม และคำดูแคลนของผู้อื่น เสมือนกระจกเงาที่สะท้อนภาพของเราให้ดูสูงส่งหรือตกต่ำลง เราทาสีสันอันจัดด้วยอุดมการณ์ ความเชื่อและความฝันที่เรายึดมั่นว่าคือสิ่งที่จะนิยามคุณค่าของเราได้อย่างแท้จริง ตัวตนนี้จึงกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่เราต้องคอยเฝ้าระวัง ปกป้องและซ่อมแซมอยู่ไม่หยุดหย่อน เป็นภาระอันหนักอึ้งที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว ลองหยุดถามตัวเองสักนิด หากวันหนึ่งพายุแห่งชีวิตพัดพาความทรงจำของคุณไปจนหมดสิ้น คุณจะยังเป็นคุณคนเดิมอยู่หรือไม่ หากบทบาทที่คุณภาคภูมิใจที่สุดถูกถอดถอนออกไป อะไรคือสิ่งที่เหลืออยู่เป็นแก่นแท้ แล้วในชีวิตประจำวันของเรา ความยึดมั่นในตัวตนแบบไหนที่สร้างความทุกข์ให้เราบ่อยที่สุด คือฉันผู้รอบรู้ที่ไม่อาจยอมรับความผิดพลาด คือฉันผู้อ่อนแอที่ต้องการการยอมรับอยู่เสมอ หรือคือฉันผู้ประสบความสำเร็จที่หวาดกลัวความล้มเหลว หรือว่าแท้จริงแล้ว ปราสาทที่เราสร้างและหวงแหนนักหนานี้ อาจเป็นเพียงปราการที่กักขังเราไว้จากอิสรภาพของชีวิต และการเดินทางที่แท้จริง ไม่ใช่การสร้างเสริมมันให้แข็งแกร่งขึ้น แต่คือการค้นหากุญแจที่จะไขประตูออกไปสู่ความจริงที่อยู่อีกฟากหนึ่ง กุญแจดอกนั้นมีชื่อว่าวิปัสสนาญาณ ซึ่งเป็นคำที่อาจฟังดูสูงส่งและห่างไกล แต่เนื้อแท้ของมันกลับเรียบง่ายและเข้าถึงได้ในทุกขณะลมหายใจ วิปัสสนาญาณไม่ใช่ค้อนปอนสำหรับทุบทำลายปราสาทแห่งอัตตาให้พังพินาศในคราวเดียว แต่มันคือแสงเทียนอันสงบนิ่งที่เราค่อยๆจุดขึ้นในห้องอันมืดมิดของจิตใจ แสงนั้นไม่ตัดสิน ไม่วิพากษ์วิจารณ์ มันเพียงสาดส่องไปตามสรรพสิ่ง ให้เราได้เห็นโครงสร้างของปราสาทนั้นตามความเป็นจริงเป็นครั้งแรก การปฏิบัติวิปัสสนาคือการฝึกฝนที่จะมองดูอย่างซื่อตรง คือการถอนตัวจากการเป็นนักแสดงในละครชีวิต มาเป็นเพียงผู้ชมที่นั่งอยู่แถวหน้าสุด เฝ้าสังเกตการทำงานของกายและใจอย่างไม่เข้าข้างฝ่ายใด เราเห็นความคิดที่ผุดขึ้นมา แล้วก็ดับไป เราเห็นความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยเฉยก่อตัวขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็จางหาย มันคือการเฝ้าดู การสังเกต การยอมรับในสิ่งที่ปรากฏ เราไม่ได้พยายามจะหยุดความคิด แต่เราหยุดที่จะเชื่อในทุกความคิด เราไม่ได้ปฏิเสธความเจ็บปวด แต่เราหยุดที่จะสร้างเรื่องราวเพิ่มเติมรอบๆความเจ็บปวดนั้น ลองจินตนาการถึงทะเลสาบที่ผิวน้ำเคยขุ่นมัวเพราะการกวนตะกอนอยู่เสมอ วิปัสสนาไม่ใช่การพยายามตักตะกอนออก แต่คือการปล่อยให้น้ำนิ่งสงบลงอย่างช้าๆ จนตะกอนเหล่านั้นค่อยๆตกผลึก นอนก้น และเผยให้เห็นความใสกระจ่างของผืนน้ำเอง นี่คือการทำงานที่ละเอียดอ่อน และต้องอาศัยความอดทน มันคือการให้ใจได้ฟังใจอย่างแท้จริง การมองเห็นความยึดมั่นในแต่ละวัน ความหงุดหงิดเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ความพองโตเมื่อได้รับคำชม ไม่ใช่เพื่อกำจัดมัน แต่เพื่อทำความรู้จักกับกลไกที่สร้างทุกข์ของตัวเราเอง การเฝ้าดูอย่างต่อเนื่องและไม่ตัดสินนี่เอง คือการค่อยๆสอดกุญแจเข้าไป แล้วบิดมันอย่างแผ่วเบาที่สุด เมื่อประตูบานนั้นแง้มเปิด แสงสว่างจากภายนอกจะสาดส่องเข้ามา เผยให้เห็นสภาวะอันน่าทึ่งที่เรียกว่า อนัตตา ความจริงที่ว่าไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นแท้ถาวรให้ยึดเหนี่ยวได้เลย นี่คือจุดที่หลายคนอาจรู้สึกหวาดหวั่น เพราะเราคุ้นเคยกับการมีฉันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลมาตลอดชีวิต แต่สภาวะอนัตตาไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัวแบบสุญญนิยม มันไม่ใช่การบอกว่าเราไม่มีอยู่จริง แต่เป็นการเปิดเผยว่าเราได้มีอยู่อย่างที่เราเคยเข้าใจ ปราสาทแห่งอัตตาที่เคยดูแข็งแกร่งนักหนา เมื่อถูกแสงแห่งปัญญาส่องทะลุ ก็เผยให้เห็นว่ามันถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่ไหลเวียนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รูปธรรมที่แก่ลงทุกวัน เวทนาที่เปลี่ยนจากสุขเป็นทุกข์ในชั่วพริบตา สัญญาที่จำได้บ้าง ลืมไปบ้าง สังขาร ความคิดปรุงแต่งที่ผุดดับนับครั้งไม่ถ้วน และวิญญาณการรับรู้ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบทางอายตนะเท่านั้น ส่วนประกอบเหล่านี้รวมตัวกันทำงานอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ไม่มีส่วนใดเลยที่เป็นเจ้าของของกระบวนการทั้งหมด มันเหมือนกับเปลวเทียนที่ดูเหมือนจะเป็นดวงไฟดวงเดียวที่มั่นคง แต่แท้จริงแล้วมันคือกระบวนการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องในทุกเสี้ยววินาที หรือเหมือนสายน้ำในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว เราเรียกมันว่าแม่น้ำ แต่ไม่มีหยดน้ำหยดใดเลยที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ฉันก็เป็นเช่นนั้น เป็นกริยาไม่ใช่คำนามที่เป็นตัวตนแข็งแข็ง เมื่อคลื่นตระหนักว่าเนื้อแท้ของมันคือมหาสมุทร มันจะหวาดกลัวการสลายตัวของมันเองอยู่อีกหรือ เมื่อเราเห็นว่าไม่มีศูนย์บัญชาการกลางที่ต้องคอยปกป้อง ความวิตกกังวลจากการถูกคุกคามก็จะค่อยๆคคลายตัวลง การค้นพบสภาวะอนัตตาจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการปลดปล่อยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร เมื่อได้สัมผัสกับอิสรภาพอันกว้างใหญ่นี้ การเห็นแจ้งในสภาวะอนัตตาไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเฉื่อยชาหรือไร้ความรู้สึก แต่มันจะเปลี่ยนคุณภาพของทุกการกระทำและความสัมพันธ์ในชีวิตเราไปอย่างสิ้นเชิง เรายังคงใช้สมมุติสัจจะหรือความจริงโดยสมมุติในการดำเนินชีวิต เรายังมีชื่อ มีหน้าที่การงาน มีครอบครัวให้รักและดูแล แต่เราทำสิ่งเหล่านั้นด้วยหัวใจที่โปร่งเบาและไม่ยึดติดตัวตน จะถูกเปลี่ยนสถานะจากนายผู้กดขี่มาเป็นเพียงเครื่องมือรับใช้ ที่เราหยิบมาใช้เมื่อจำเป็น แล้วก็วางลงเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ เราสามารถโกรธได้ แต่ความโกรธนั้นจะไม่แผ่เผาใจเรานาน เพราะเรารู้ว่ามันเป็นเพียงแขกผู้มาเยือนชั่วคราว เราสามารถรักได้อย่างสุดซึ้ง แต่ความรักนั้นจะปราศจากความพยายามที่จะครอบครอง เพราะเราเข้าใจในธรรมชาติที่ไม่เที่ยงแท้ของทุกสิ่ง จิตใจของเราจะเปรียบดั่งท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ที่ไม่เคยปฏิเสธเมฆฝนหรือพายุ แต่ก็ไม่เคยเปรอะเปื้อนหรือบุบสลายไปกับสิ่งที่ผ่านเข้ามาและผ่านไป การมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน เมื่อเราเห็นกลไกการสร้างตัวตนที่เปราะบางในใจเรา เราก็จะมองเห็นมันในใจของคนอื่นด้วยความเมตตา ความขัดแย้งที่เคยดูเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย อาจกลายเป็นเพียงความคิดเห็นที่แตกต่างกันของกระแสธรรมที่ไหลผ่านไป ชีวิตจะกลายเป็นการเต้นรำที่รื่นรม แทนที่จะเป็นการต่อสู้ที่เคร่งเครียด เราจึงสามารถหัวเราะได้สุดเสียง ร้องไห้ได้อย่างจริงใจ และใช้ชีวิตในทุกบทบาทอย่างเต็มศักยภาพ แต่ลึกลงไปข้างในนั้น มีความสงบนิ่งและความว่างเป็นพื้นฐาน การเดินทางนี้จึงไม่มีวันสิ้นสุด มันคือการฝึกฝนที่จะหายใจ ใช้ชีวิต และสัมพันธ์กับโลก ด้วยสายตาใหม่ที่เห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น ด้วยหัวใจที่ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระอย่างแท้จริงในทุกขณะปัจจุบัน
ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน